สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel May Tarot นะคะ ก็เช็คพลังงานความรู้สึกเหมือนเดิมเนาะดูว่าณเวลานี้เลยนะคะ เขาคนในใจของคุณน่ะคิดกับคุณยังไงบ้างคะ เอาใหม่เขาแบบหงายมาแล้วเขาก็ปิดไปอีกนะ นึกถึงให้ถูกคน <laughs> อยากรู้ถึงใครอะไรเงี้ยนะคะ ก็นึกถึงให้ถูกคนนะคะดูว่าเขาคนนั้นนะคะ คิดกับคุณยังไงณเวลานี้นะคะ8ถ้วยนะคะ คือเขาคิดว่าคุณแบบไปแล้วแน่ๆเลยเนาะเขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเดินหันหลังกันไปแล้ว เลิกลากันไปแล้วนะคะต่างคนต่างไปเนาะ ไปแบบงงๆนิดนึง เพราะว่าถ้วยตั้งหมดเลย ความรักมันยังอยู่อะนะคะ แต่ว่าเหมือนไม่พูดกันละนะ ไม่คุยกันละ The World นะคะ แต่คุณยังเป็นโลกทั้งใบอยู่เลยนะ เขายังให้คุณมาเป็นแบบทุกอย่างอยู่เลยนะคะ The World เนี่ยก็คือแบบว่า เหมือนกับตัวของคุณเองด้วย อาจจะ ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะ เหมือนกับว่าอยู่ได้นะ balance ได้ทรงตัวได้ตั้งแต่เดินหันหลังหรือเดินจากมาก็ตามนะคะ คุณก็สบายๆชิวๆนะ เขาก็มองแบบนั้นอะถึงคุณด้วย เอ๊ะ ทำไมคุณแบบ คุณดูไม่เดือดร้อน <laughs> คุณดูไม่เป็นอะไรเลยนะคะ 6ดาบ ต่างคนต่างไปเนาะ ความสัมพันธ์นี้ก็อาจจะตัดสินใจเลิกลากันนะคะ ได้แต่มองส่องกันทางโซเชียล ดินน้ำลมไฟขึ้นมาหมดเลย เพราะว่า The World ใบนี้นะ ครบทุกธาตุค่ะ ถ้าเด่นๆก็ธาตุน้ำ มีนกรกฎพฤศจิกนะคะ 6เหรียญนะคะ คือ เขารู้สึกว่าคุณมีเวลาให้คนอื่นๆเยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะไม่มีเวลาให้เขาหรือว่า สลับกันได้นะคะ เพราะเป็นแรนดอมเนาะ ก็คุณอาจจะคิดว่าเขามีเวลาให้คนอื่นเนี่ยนะ ใครเรียกร้องเขาหรือต้องการเวลาจากเขาอะ เขาก็ไป หรือคุณก็ได้อะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าคุณไม่มีเวลาให้เขาอะนะคะ เขารู้สึกว่ามันไม่เท่าเทียมเลยนะคะ เหมือน แล้วเขาคิดยังไงอีกคะ ตอนนี้เหมือนกับว่าเป็นการที่ มันมีตราชั่งขึ้นมาแต่ตราชั่งมันเท่ากันนะ แต่6เหรียญนี่มีการแบ่งเวลาที่ไม่เท่ากันนะคะ คุณก็เดินจากไป เขาก็เดินจากไป คือต่างคนต่างตกลงที่จะหันหลังกัน เพราะว่าแรงทั้งคู่นะคะ The World ขึ้นมาเนี่ย แต่ว่าคุณก็จะพลังงานที่ มีความอุดมสมบูรณ์มากกว่า มีความ balance มากกว่านะคะ มีการที่แบบว่าเหมือน strong มากกว่า อย่างนี้นะคะ รู้สึกยังไงคะ คนนี้เป็นคนไกลจากคุณได้นะ ต่างชาติต่างแดนได้ เพราะว่า The World ขึ้นมาหรือว่าต่างกันต่างจังหวัดไกลนะ สองดาบบางคนบล็อกกันไปแล้วนะคะ โอ้ไพ่ปัญหาเยอะอยู่นะ เป็นความอึดอัดที่มันจุกมัน The Moon นะคะ ก็เอากันออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ ต่อให้เลิกลากันไปแล้วก็ตามคนคนนี้นะคะ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ คุณยังไปโดดเด่นในใจของเขาอยู่เสมอนะคะ ถึงคุณจะบล็อกเขา ถึงเขาจะบล็อกคุณ ถึงไม่ได้สื่อสารกันก็ตามนะคะ ยังคิดถึงคุณอยู่ค่ะ The Moon นะ เขารู้สึกยังไงคุณอีกคะ อัศวินถือดาบมีความโกรธคุณลึกๆนะ อยากเจอคุณ โกรธคุณ อยากว่าคุณ อยากดุคุณ <laughs> นะคะ อารมณ์เสีย รู้สึกยังไงอีกคะ 10 เหรียญนะคะ เขายังรู้สึกผูกพันกับคุณอยู่ เขายังรู้สึกว่าคุณเป็นคนในครอบครัว เขายังอยากอยู่กับคุณ เขายังต้องการที่จะอยู่กับคุณอยู่เหมือนเดิม คุณยังเป็นโลกทั้งใบของเขาอยู่นะคะ อารมณ์ที่เขาคิดก็มีแต่คุณนั่นแหละนะ ที่แบบว่าอาจจะไปอย่างเดียวเลย หรือคือให้ คุณไม่ค่อยให้คุณค่ากับเขานะคะ ทำเหมือนไม่รักเขา ทำเหมือนเขาไม่ได้สำคัญในชีวิต นี่คือสิ่งที่เขาคิดณตอนนี้นะคะ สี่เหรียญเขาหวงแหนความรักนี้นะ เขาหวงคุณ เขาหึงคุณนะคะ แต่ว่าไม่ได้ออกนอกหน้านอกตานะ ก็แบบเขามองว่าคุณเป็นสมบัติ เป็นแบบว่า คือเขาหวง หึงหวง รู้สึกยังไงอีกคะ หึงหวงแล้วไม่บอก เงียบไปประชดประชัน เนี่ยเกิดขึ้นอยู่ อัศวินถือถ้วย เขารักคุณ แล้วรักเสมอมา แล้วก็ยังรักอยู่นะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ คือ มีทั้งโกรธทั้ง หวั่นไหว เซนซิทีฟอะไรของเขานะ อารมณ์แบบ ขึ้นลง อารมณ์ อ่อนไหวนะคะ The Moon คิดถึงหวั่นไหวนะคะ อัศวินถือดาบบางทีก็อยากจะดุว่าคุณนะ ไม่รู้โกรธอะไรนะ แล้วก็อัศวินถือถ้วยนะคะ อัศวินถือถ้วยก็คือแบบเขายังรักคุณอยู่เลยนะ แล้วเนี่ยจะลุยน้ำมานะคะ ถ้าอยู่ไกลจากคุณนะคะ ก็อยากจะเดินทางมาหาคุณนะคะ หรือว่าอยากจะติดต่อหาคุณ10ไม้เท้า แต่เขามองว่ามันทำไมมันแบบ มันยากลำบากขนาดนี้นะ ความสัมพันธ์เนี้ยนะ 10ไม้ 10เหรียญ 6เหรียญ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเหนื่อย แล้วจะเอายังไงคะ เขาจะเอายังไงกับคุณเนาะ ออก2ใบก็ออก2ใบ8ไม้เท้าแล้วก็ Temperance จะเคลียร์ค่ะจะติดต่อจะพูดคุยกับคุณนะคะเพราะนี่ยิงธนูแล้วนะไม่รออีกต่อไปนะคะคิดถึงนะคะคิดถึงแล้วก็ต้องการสื่อสารพูดคุยกับคุณให้รู้เรื่องไปเลยนะคะเพราะว่าต้องการเคลียร์มากๆเลยนะคะเพราะว่าTemperance ใบนี้นะคะต้องปรับความเข้าใจแล้วนะเหมือนไม่พูดออกไปเนี้ยก็คุณก็คงจะเดินไปไกลหรือไม่กลับมานะคะหรือว่าถ้าเราไม่ได้คุยกันนะคะความสัมพันธ์นี้ก็มีเกณฑ์ที่แบบต่างคนต่างไปแบบเงียบๆแบบว่ายังทิ้งคำถามอะไรไว้มากมายนะคะใต้สำรับเป็น3ดาบโอ้ย นี่3ดาบนะคะคือต่างคนต่างเสียใจเจ็บปวดนะมีการที่คิดมากคิดไปเองเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะก็มันเหมือนกับว่าต่างคนต่างรักกันนะแต่ว่ามันก็มีเรื่องราวหึงหวงกันเกิดขึ้นหรือว่ามันมีเรื่องราวเงียบกันเกิดขึ้นอยู่ดีก็เดินหันหลังให้กันไปนะคะมีเวลาที่ให้เวลาไม่เท่าเทียมกันหรือไม่ให้ความสัมพันธ์กับอีกไม่ให้ความสำคัญกับเวลาของอีกคนนึงทำให้น้อยใจเดินจากกันไปนะคะแต่เร็วๆนี้นะคะ8ไม้เท้าแล้วก็ Temperance เนี่ยขึ้นมาคู่นะแล้วก็คุณยังเป็นโลกทั้งใบอยู่เลยนะคะเป็นความสุขของเขานะคะถ้า The World นี่แปลตามตัวเลยนะไม่ว่าจะบล็อกกันจะอะไรก็ตามจะปิดกั้นจะอะไรก็ตามเดี๋ยวมีการปลดบล็อกแล้วก็จะมีการติดต่อจากฝั่งเขานะคะ ต้องบอกว่าฝั่งชายนะใครเป็นฝั่งชายต้องติดต่อก่อนนะคะอาจจะมีการติดต่อจากฝั่งชายก่อนนะคะได้ถ้าเป็นคุณเป็นผู้ชายเข้ามาดูคุณก็ติดต่อหาคนของคุณก่อนได้เพื่อปรับความเข้าใจนะคะเขาก็รออยู่แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่เข้ามาดูนะคะคนของคุณนะคะเขาก็มันจะติดต่อมาจะเป็นหญิงเป็นชายเป็นเพศไหนก็ตามคนฝั่งตรงข้ามของคุณนะคะก็ประมาณนี้นะคะขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ